บรรยากาศดีมาก ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนลอยฟ้านะคะ จังหวัดเลย ก็มาส่งมอบรถให้พี่ติ๋มนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบก็ขอมารีวิวรถกันสักนิดนึงนะคะ บรรยากาศดีมาก หนาว แต่รถของเรา Swift มีระบบปรับไอร้อนไอเย็นได้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยลูกค้า ข้างนอกหนาวแค่ไหน แต่ข้างในก็ยังอุ่นเหมือนเดิมนะคะ เพราะเรามีระบบปรับแอร์ร้อนแล้วก็แอร์เย็นนั่นเองนะคะ หนาว หนาวจริงๆ โอเค เดี๋ยวพาไปชมรถกันด้านนอกเนาะ ตามกันมาดูเลย ขออนุญาตดับรถก่อนนะคะ เป็นถนนที่สวยมากๆ ใครที่แบบเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถมาเที่ยวได้เลยแถวนี้คือบรรยากาศดีมากๆ ขอจิบก่อนนะ หนาว ข้างนอกคือหนาวมาก ขอเอ็นท่าสวยๆก่อนนะ บรรยากาศดีมากค่ะ เดี๋ยวน้องข้าวจะพามารีวิวรถก่อนที่จะถึงลูกค้าคันนี้ รถสีแดงนะคะ Swift GL PLUS ราคา 572,000 บาท อุ้ยหนาวอะ ก็แต่งรถสีแดงแต่งสติกเกอร์สีครีมนะคะ แล้วก็มีชุดแต่งมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ GL PLUS นะคะ ลูกค้ามีชุดแต่งจากโรงงาน และนี่เลยเปลี่ยนล้อแม็กให้ลูกค้า ล้อตัวนี้นะคะ ก็คือเราจะเปลี่ยนทั้งแม็กแล้วก็ยางให้ลูกค้าเลย เพื่อการขับเคลื่อนที่ดีกว่าเดิมนะคะ สวยไหม แม็ก BBS นะคะ ลูกค้าสวยมาก โอ้ยบรรยากาศดี ลูกค้าต้องมานะ ใครที่แบบอยู่แถวนี้ต้องมาหรือว่าใครที่แบบเป็นนักท่องเที่ยวนี่คือต้องมาเลย มันบรรยากาศมันดีจริงๆ แล้วก็ของแถมที่น้องข้าวแถมให้ลูกค้านะคะ ก็จะมีกันสาดแล้วก็พวกครีบฉลาม แล้วก็สครับเพจอะไรประมาณนี้นะคะ ก็โดยรวมรถก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย ลูกค้าอยากแต่งแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถเลือกได้ อ่ะเดี๋ยวพามาชมเบาะด้านใน โอ้ยหนาว <laughs> เบาะด้านในนะคะก็จะเป็นสีครีมตัดกับตัวรถเลย สวยมาก ลูกค้าของน้องข้าวคนนี้นะคะ จะเป็นลูกค้าผู้หญิง เหมาะมาก รถน่ารัก ติดจอ Android เพิ่มให้ด้วย กล้องบันทึกหน้ากล้องมองหลังไปเลย โอ้ย หนาว หนาวจริงๆ หนาวจริงๆ ก็ จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพาดู ด้านในกันบ้าง ด้านหลัง ว้าว มีดอกไม้แถมให้ลูกค้าด้วย ลูกค้าเห็นลูกค้าต้องชอบแน่ๆ ของขวัญพิเศษจากเซลล์นะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยว เราไปเจอลูกค้ากันนะคะ ไปถามความรู้สึกลูกค้ากันว่าลูกค้ารู้สึกยังไงบ้าง เมื่อได้รับรถใหม่วันนี้ โอเค ไปหาลูกค้ากันค่ะ และตอนนี้เราก็ถึงบ้านพี่ติ๋มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ วันนี้ก็ ก่อนอื่นเลยขอมอบดอกไม้ให้ก่อน1ช่อนะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ กับรถใหม่คันนี้นะคะ
ค่ะ
Swift ของเรานั่นเอง อยากสอบถามหน่อยค่ะว่าทำไมพี่ติ๋มถึงเลือกเป็น Swift คะ
เพราะว่า Swift ใช้แล้วดีค่ะ เพราะว่ามี1คันเคยใช้ก่อนหน้านี้1คันแล้ว แล้วก็บริการก็ดีขับก็ดี แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการซ่อมค่ะ
ใช
ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ
่ ก็เลยเลือกเป็น Swift เลยเนาะ
ค่ะ
ก็อันนี้ พี่ติ๋มเป็นคน จัดการแต่งแบบนี้เองเลย เลือกแบบแต่งแบบนี้เองเลย
ใช่ค่ะ แต่ก็ปรึกษาที่บ้านอยู่ ก็ถามกันว่าเออแบบนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยออกมาเป็นคันนี้ ตอนแรกว่าจะเป็นโทน
โทนดำ
แดงดำ พอที่บ้านบอกดูมันกลัวมันมืดไปอะไรเงี้ย ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีไข่สีครีมอย่างเงี้ยค่ะก็สวยเลยสว่างค่ะ
สวยเลยสวยเลย ก็แต่ข้าวก็คืออยู่ที่กรุงเทพเนาะ ก็คือ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกซื้อที่กรุงเทพคะ
ก็เปิดดูในเพจหลายอันก็ศึกษาจากหลายๆที่ก็เห็นว่าทางบริษัทของน้องข้าวนี้มีโปรโมชั่นให้เยอะแล้วก็บริการดีคุยปรึกษาอะไรน้องเขาก็แบบเป็นกันเองมากดึกดื่นแค่ไหนน้องเขาก็แบบตอบคำถามตลอดเวลาทักอะไรน้องเขาก็ตอบตลอดก็เลยว่าอ๋อน้องเขาบริการดีก็ซื้อกับน้องแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นกันเองมาก ตอบ ก็คือ เซลล์บริการดีด้วยก็เลยเลือกซื้อ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือความจริงระยะทางก็ไม่ใช่ปัญหาเลยเนาะ
ใช่แต่ก็หวั่นใจอยู่ เอ๊ะตั้งไกลเนาะที่บ้านก็บอกว่าซื้อไกลจังอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็บอกว่าน้องเขาบริการดีพูดคุยอะไรก็ให้คำปรึกษาหมดทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อาให้คำปรึกษาหมดทุกอย่างเลย
เออเปลี่ยนสีบ่อยมาก
อยากบอก
<laughs> ถามเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่น้องก็แบบ
<laughs> จัดการให้
ให้คำจัดการให้หมดเลยค่ะดีมากเลยค่ะ
อา อยากจะบอกอะไรกับลูกค้าที่ กำลังเลือกซื้อรถ แบบนี้อยู่บ้างคะ
อ๋อถ้าลูกค้าคนไหนที่ยังตัดสินใจว่าจะเลือกรถรุ่นไหนนะคะก็อยากจะแนะนำรุ่นนี้นะคะประหยัดค่ะแล้วก็ดีค่ะใช้มาคันเดิมใช้มา10ปีก็ยังไม่มีปัญหายังใช้ได้อยู่เลยค่ะ
อา และที่สำคัญต้องซื้อกับใครคะ
ต้องซื้อกับเซลล์น้องข้าวค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ก็วันนี้ก็อยากขอบคุณพี่ติ๋มมากๆนะคะที่ไว้ใจให้ข้าดูแลแล้วก็ให้ข้ามาส่งรถให้ถึงที่เลย
ค่ะ ค่ะ
บริการส่งฟรีไหมคะเดี๋ยวกระซิบบอกเขาดิ
ส่งฟรีค่ะ
ส่งฟรี
ทั่วค่ะส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ทั่วประเทศเลยไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคก็ตามที่พี่ติ๋มพูดเลยนะคะก็อันนี้ไม่ได้แบบเตรียมอะไรกันเลยนะคะ พี่ติ๋มพูดออกมาจากความรู้สึกเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปส่งมอบรถต่อให้พี่ติ๋มก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ